มาช่วงนี้เราจะมาแนะนำภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่แค่เห็นตัวอย่างก็รู้สึกว่าน่าดูแล้วนะคะกับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ค่ะเตรียมพบกับมหากาพย์ปฐมบทใหม่ศึกช่วงชิงบัลลังก์ที่กำลังจะถูกเล่าขานบนจอเงินนะคะโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีชื่อว่าพระร่วงมหาศึกสุโขทัยค่ะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากแรงบันดาลใจในช่วงการสถาปนากรุงสุโขทัยนะกับการผนวกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และจินตนาการไว้ด้วยกันนะซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์ที่อิงประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะถ่ายทอดเรื่องราวในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์เป็นส่วนใหญ่ซึ่งการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เลือกจะถ่ายทอดเรื่องราวของสมัยสุโขทัยเมืองหลวงแห่งแรกเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าดึงดูดและน่าสนใจแฟนๆมากๆเลยนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทอดเรื่องราวของสองพี่น้องต่างอุดมการณ์ค่ะคุณผู้ชมที่ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเหมาะสมจะขึ้นครองบัลลังก์แห่งอาณาจักรศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะจึงเป็นชนวนเหตุของการเปิดศึกค่ะเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่งนำโดย2นักแสดงมากฝีมือนั่นก็คือเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์นะคะโคจรมาประชันบทบาทสุดเข้มข้นกับแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุลค่ะพร้อมด้วยเสริมทัพกับนักแสดงคุณภาพอย่างสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือนนะคะเนตรการดาวิทยานุภาพยืนยงค่ะตั๊กนภัสรันมิตรธีรโรจน์นะคะสตรีเพชรเยมนะคะผ่านฝีมือของผู้กำกับณัชชาติชายเกษนัทค่ะแล้วก็โปรดิวเซอร์มากฝีมืออย่างวินอนาวินวิภาสวัสดิ์นางแทนควบคุมการผลิตนะโดยดร.ธนกรศรีสุขใสค่ะผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะพร้อมด้วยโปรดิวเซอร์วินอนาวินผู้กำกับก็ได้มีการร่วมพูดคุยค่ะถึงการให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็แนวคิดที่มาที่ไปของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยเริ่มต้นมาจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยที่เคยรุ่งเรืองค่ะกลับต้องสั่นคลอนนะคะเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นลงค่ะทิ้งไว้เพียงสองพี่น้องผู้ต่างอุดมการณ์ในการปกครองอย่างสิ้นเชิงนะซึ่งก็มิอาจรู้ว่าใครจะขึ้นครองบัลลังก์ศรีสัชนาลัยสุโขทัยสืบต่อไประหว่างพญาผาเมืองนะรับบทโดยเต้ยพงศกรค่ะผู้เป็นดั่งนักรบยึดมั่นในอำนาจมีความเด็ดขาดในการปกครองนะคะแล้วก็ขุนบางกลางหาวรับบทโดยแก๊ปธนเวชค่ะผู้รักความสงบเชื่อมั่นในพลังของการปกครองแบบสันติวิธีนะเมื่ออุดมการณ์ที่แตกต่างปลุกไฟแห่งความแตกแยกของสองพี่น้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ถูกแทรกแซงนะด้วยขอมสบาดโขนลำโพงค่ะซึ่งก็รับบทโดยนักร้องเสียงดีสงกรานต์รังสรรค์นั่นเองนะที่ฉวยโอกาสจากความแตกแยกนี้บุกยึดบัลลังก์แล้วก็สถาปนาตนเองขึ้นปกครองศรีสัชนาลัยสุโขทัยในทันทีค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะหลังจากปล่อยตัวอย่างนะคะก็ สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าภาษาที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาษาและสำเนียงที่ชาวสุโขทัยบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ใช้สำเนียงสุโขทัยแบบแท้ๆนะคะก็ต้องตามไปดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะศรีสัชนาลัยสุโขทัยเนี่ยจะลุกเป็นไฟเพราะพี่น้องร่วมสายเลือด หรือว่าจะเป็นศัตรูผู้ฉวยโอกาสกันแน่นะคะในพระร่วงมหาศึกสุโขทัยนะเข้าโรงฉายภาพยนตร์ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นี้ค่ะ